Okay.
สวัสดีค่ะ ชีวิตในนอร์เวย์วันนี้จะทำอะไรไปติดตามกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลสาบในหมู่บ้านนะคะ กิจกรรมในวันนี้จะทำอะไร มาติดตามกันค่ะ กิจกรรมในวันนี้ก็คือตกปลาที่ทะเลสาบหมู่บ้านนะคะ พาชมบรรยากาศทะเลสาบในหมู่บ้านนะคะ มีหลายๆคนเก็บดอกฟันสิงโตไปต้มเป็นชาดื่ม หรือไม่ก็เก็บใบไปแกงแทนแกงขี้เหล็ก แต่โดยส่วนตัวยังไม่เคยลองทำนะคะ
Okay. Okay, running. Swan.
บ้านวิวทะเลสาบนะคะ เดินทางกลับบ้านค่ะ ไปดูกันนะคะว่าได้ปลากี่ตัว ต้นบลอแบร์กำลังขึ้นนะคะ ส่วนนี้คือต้นบลิงกะแบร์ก็กำลังขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าได้ปลาวันนี้กี่ตัวค่ะ แต่ ได้ปลาทิพย์นะคะ ไม่มีสักตัว ถึงวันนี้จะตกปลาไม่ได้ แต่เราก็มีปูให้กิน ชีวิตในนอร์เวย์คลิปตกปลาวันนี้จบแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้านะคะ